สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะผมในคลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สตรีมสดของ TikTok นะผมทำยังไงก็มาดูกันได้เลยนะครับอันดับแรกนะผมให้เพื่อนๆคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนะผมเพื่อนๆจะเข้าสู่เว็บไซต์ เค เอ็ม พี Social ได้เลยนะครับหรือว่าเพื่อนที่ดูผ่านคลิปสั้นคลิป short คลิป reel นะผม จะเป็น คิว อาร์ Code ด้านล่างให้เพื่อนสแกนเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะครับหลังจากเข้าสู่เว็บไซต์มาแล้วนะผมให้เพื่อนมากดสมัครใช้งานปุ่มเขียวๆตรงนี้ได้เลยนะครับ คลิกเข้าไปนะผมเพื่อนๆกรอกชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านให้เรียบร้อยนะผมที่สำคัญนะครับติ๊กช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ด้วยนะครับเป็นเครื่องหมายติ๊กถูกอย่างนี้นะผมกดสมัครใช้งานได้เลยหลังจากสมัครใช้งานเสร็จเรียบร้อยนะผมเพื่อนๆมาลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ได้เลยนะหรือว่าเพื่อนๆจะลงชื่อเข้าใช้ผ่าน Google ปุ่มสีแดงตรงนี้ก็ได้นะผมก็กดลงชื่อเข้าใช้ไปได้เลยนะ เข้าสู่หน้าเว็บไซต์นะผมเพื่อนๆไปที่หน้าเมนูคำสั่งซื้อใหม่เมนูซ้ายบนอันแรกนี้เลยนะครับตรงกลางหน้าจอนะผมเพื่อนจะเห็นโลโก้หลากหลายโลโก้เพื่อนๆเลือกเลยทีเดียวนะผมเพื่อนๆเลือกในส่วนของไอ้ TikTok นี้นะครับ คลิกเข้าไปนะผมเลื่อนลงมาเพื่อนจะเจอหมวดหมู่ตรงนี้นะผมคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ มีหลากหลายหมวดหมู่เพื่อนๆเลือกเลยทีเดียวนะผม เพื่อนเลือกในส่วนของหมวดหมู่ด้านล่างนี้เลยนะครับล่างสุดนี้นะครับเพิ่มคนดูไลฟ์สตรีมสดตรงนี้นะผมคลิกเข้าไปนะครับบริการนะเลือกบริการที่เพื่อนๆสนใจได้เลยนะผมก็มีตั้งแต่ สิบห้า นาทีถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีกันเลยทีเดียวนะครับ อ่ะลิงก์นะผมไป copy ลิงก์คลิปวิดีโอที่เพื่อนๆอยากจะเพิ่มอ่าลิงก์ไลฟ์สดนะผมที่เพื่อนๆอยากจะเพิ่มคนดูได้เลยนะ ผมก็เป็นตัวนี้นะผม อ่าคนดูผมอยู่ที่ ยี่สิบหก คนนะผม กดวางลิงก์ได้เลยนะผมเพิ่มไปสักหนึ่งร้อยคนแล้วกันนะครับ กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ ขึ้นหน้าต่างเขียวๆอย่างนี้นะผมตอนนี้ยอดคนดูของเรากำลังเพิ่มขึ้นมานะผมก็รอสักพักหนึ่งนะครับ ระหว่างที่รอนะผมเดี๋ยวขอแนะนำเมนูต่างๆในเว็บไซต์ให้เพื่อนๆเลยละกันนะผม ในส่วนของเมนูประวัติการสั่งซื้อนะผมก็จะบอกออเดอร์ต่างๆที่เราเคยสั่งซื้อไปนะผมที่กระพริบอยู่นี้นะผมเป็นออเดอร์ใหม่ล่าสุดของเรานะผมซ้ายบนนะผมเป็นเลขรหัสออเดอร์นะผมด้านล่างตรงนี้เป็นสถานะนะผมก็รอดำเนินการนะครับถ้าเสร็จเรียบร้อยจะขึ้นสีเขียวว่าเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับ ในส่วนของเมนูเติมเงินนะผม ก็จะมีสามช่องทางการเติมให้เพื่อนๆเลยนะผม ไม่ว่าจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code TrueMoney Wallet Cryptocurrency นะครับผม ยกตัวอย่างให้เพื่อนดูเป็นสแกน คิว อาร์ Code แล้วกันนะครับ ใส่ยอดจำนวนเงินที่ต้องการเติมนะผมแล้วก็กดเติมเงินได้เลยขึ้น คิว อาร์ Code อย่างนี้นะผมก็เพื่อนก็สแกน เข้าแอปธนาคารแล้วสแกน อ่า คิว อาร์ Code ได้เลยนะผมสแกนเสร็จเรียบร้อยนะผมยอดเงินของเพื่อนนะผมจะขึ้นด้านขวาบนตรงนี้เลยนะในส่วนของเมนูติดต่อแอดมินนะผมหากเพื่อนมีปัญหาอะไรต่างๆนะผมมาที่เมนูนี้ได้เลยนะก็สามารถติดต่อแอดมินผ่านเว็บไซต์ตรงนี้เลยก็ได้นะผมหรือว่า คิว อาร์ Code ด้านขวาบนนะคลิกเข้าไปนะผมเป็นปุ่มไลน์ขวาบนนี้นะครับก็จะเป็น คิว อาร์ Code ได้อย่างนี้ให้เพื่อนสแกนแอดไลน์ได้เลยนะผม แอดมินก็พร้อมตอบเพื่อนๆยี่สิบสี่ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะ ในส่วนของเมนูแนะนำเพื่อนนะผมเพื่อนๆสามารถ copy ลิงก์ตรงนี้นะผมไปแชร์กับคนอื่นๆได้เลยก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นนะผมถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะผม ดีจริงๆนะผมเป็นรายได้เสริมให้กับเราอีกช่องทางหนึ่งเลยนะซีรีส์หนังจีนนะผมหากเพื่อนใช้จ่ายในเว็บไซต์ครบห้าร้อยบาทนะผมสามารถปลดล็อกดูเมนูซีรีส์หนังจีนกันได้เลยฟรีๆนะผม ก็มากถึงสี่ร้อยเรื่องกันเลยทีเดียวนะผมซีรีส์เขาก็เพิ่มใหม่มาให้กับเราเรื่อยๆนะผมมีตอนล่าสุดตอนใหม่ให้เรามาเพิ่มเรื่อยๆเลยนะ ก็ถือว่าดีจริงๆนะผมเพิ่มยอดไลค์ยอดแชร์แล้วยังสามารถดูซีรีส์กันได้ฟรีๆอีกนะครับ ตอนนี้ผมคิดว่ายอดคนดูไลฟ์สตรีมสดเราน่าจะเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับขอไปเช็คดูนะ อ่ะยังไม่เพิ่มนะผมอาจจะต้องรออีกสักพักหนึ่งนะผมเพราะเว็บไซต์เขากำลังรันตามคิวให้กับเรานะครับ เอาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาให้กับเพื่อนๆนะผมเดี๋ยวผมจะตัดคลิปวิดีโอไปตอนที่ยอดคนดูไลฟ์สตรีมสดของเราเพิ่มขึ้นมาเลยนะครับตอนนี้ก็ทยอยเพิ่มแล้วนะครับผมเดี๋ยวถ้าเดี๋ยวจะตัดคลิปวิดีโอไปตอนที่ยอดคนดูเพิ่มขึ้นมาเรียบร้อยเลยแล้วกันนะครับ ครับผมหลังจากที่ผมรอไปสักพักหนึ่งนะผมตอนนี้ยอดคนดูไลฟ์สตรีมสดของผมก็เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็รอไม่นานมากนะผมก็ไม่ถึงสิบนาทีเลยนะผมก็ห้านาทีนิดๆนะครับตอนนี้ก็ทยอยเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะผมเราก็สั่งไปร้อยหนึ่งนะผมก็เพิ่มขึ้นมาแบบ เรียบร้อยเลยนะครับ อันในส่วนสุดท้ายนะผมเดี๋ยวขอฝากเว็บไซต์ เค เอ็ม Social ให้เพื่อนๆเลยนะผมเว็บไซต์ที่สามารถเพิ่มยอดผู้ติดตามยอดไลค์ยอดแชร์อะไรต่างๆให้เพื่อนๆนะผมเพื่อนๆสนใจที่จะใช้งานเว็บไซต์นะผมสามารถคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนะเพื่อเข้ามาใช้งานเว็บไซต์กันได้เลย ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ